สนับสนุนโดยกรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ ช่วงหนึ่งในโครงการทำดีเพื่อพระราชานะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่งอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจากท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำกันครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนะครับ คุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับ ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ท่านครับในเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับการแก้ไขและก็ป้องกันอุทกภัยนะครับผมแล้วก็การบริหารจัดการของทรัพยากรน้ำนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่งอนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้มีที่มาอย่างไรบ้างครับท่าน
ใน <coughs> ลุ่มน้ำแม่งอนเนี่ยครับ ลุ่มน้ำแม่งอนเป็น ลุ่มน้ำหนึ่งเป็นลุ่มน้ำสาขาของ
ครับ
ลุ่มน้ำปิงนะครับ
ครับ
ก็เป็นลุ่มน้ำที่มีความสำคัญในพื้นที่ของทางภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็ทาง หม่อมเจ้า พิเศษ รัชนีเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็ เยี่ยมโครงการนะครับเมื่อ
ครับ
ถัดนั้นสัก 4-5 วันนะ14 ตุลาในปีนั้น2019ก็มาดูความเสียหายนะครับก็เรียกประชุมในงานนะดูโครงการหลวงที่1ที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำงอนข้างล่างเนี่ยนะครับซึ่งมีความเสียหายมากเนี่ยก็
ครับ ครับ ครับ
เรียกประชุมในงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็มี ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็มีนายอำเภอฝางเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับว่าใครจะรับผิดชอบตรงไหนยังไง
ครับ
นะครับก็มอบให้กรมทรัพยากรน้ำเนี่ยไปดูในเรื่องของการเตือนภัย ลุ่มน้ำงอนเนี่ยเป็นลุ่มน้ำที่มีความลาดชันสูงนะถ้าเกิดฝนตกหนักเนี่ยถ้ามีการเตือนว่าฝนตกเท่าไหร่ยังไงเนี่ย โอกาสจะเกิดอย่างนี้ก็มีขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ทางกรมทรัพยากรน้ำเราก็รับตัวนี้ไปแล้วก็ไปติดตั้งเครื่องมือเตือนภัยนะครับ นะฮะแล้วก็มีการขุดลอกในการทำระบบ น้ำนะให้กับโครงการหลวงที่1เนี่ยนะครับติดจนแล้วเสร็จนะฮะแล้วก็มีในพื้นที่ติดแล้วเสร็จแล้วก็ในปี
ครับ ครับ
2554เนี่ยนะฮะผมได้มีโอกาส รับเสด็จ
ครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จในพื้นที่โครงการ
ครับ
หลวงเนี่ยนะครับในการที่จะ ตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าของโครงการนะครับ
ครับ
ว่าทำอะไรบ้างซึ่งผมก็มีโอกาสได้ถวายรายงานว่าทางกรมทรัพยากรน้ำทำอะไรบ้างนะครับก็มีการติดตั้งเครื่องมือ Early Warning นะซึ่งหลังจากติดแล้วแล้วก็การเตือนภัยเราก็สามารถแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนรับทราบแล้วก็ทำให้ ความเสียหายไม่มีนะครับ
อืมครับ
และในขณะเดียวกันตั้งแต่ปี 50 51 52 53 54 จนถึง 55 ปัจจุบันเนี่ยนะครับนอกเหนือจากเราได้ติดตั้งเครื่องมือเตือนภัยเรียกว่า Early Warning ในพื้นที่
ครับ
ของลุ่มน้ำงอนแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ติดตั้งแทบจะครบในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงระบบประปาการก่อสร้าง แหล่งน้ำอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในบริเวณนั้นนะฮะซึ่ง ร่วมกับโครงการหลวงเนี่ยได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
ครับ ครับ
นะครับผมได้มีโอกาสได้ รับเสด็จแล้วได้มี กราบทูลถวายรายงานในโครงการต่างๆของกรมทรัพยากรน้ำจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่เป็น
ครับ
อยู่ในพื้นที่สูงนะฮะและพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ล่างเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น
ครับ ครับ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะฮะไม่ว่าของ
ครับ
ผมที่จะเป็นคนที่ได้ดำเนินการโครงการนี้ตลอดจนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็ได้รับประโยชน์โครงการนี้อย่างเต็มที่นะครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของโครงการหลวงเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วก็สามารถแพร่หลายให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
ครับท่าน ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภูมิใจที่กรมทรัพยากรน้ำดำเนินการในโครงการเรียกว่าในลุ่มน้ำงอนตามโครงการพระราชดำรินี้ครับ
ครับผม
ครับ
ท่านครับแล้ว จนถึงปัจจุบันนี้นะครับที่กรมทรัพยากรน้ำนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ราษฎรนี้ได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับผลยังไงบ้างครับท่าน
ก็จะผมเรียนให้ทราบว่า
ครับ
ในพื้นที่ของ อำเภอฝางเนี่ยโดยเฉพาะลุ่มน้ำงอนเนี่ยก็เป็นโรงงานค่อนข้างใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายถ้าเป็นโครงการหลวงนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยนอกเหนือจากพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มี
ครับ
งานทำแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญสุดก็ผลิตผลต่างๆก็สามารถนำเอาไปสู่เรียกว่าตลาดทั้งในประเทศต่างประเทศได้ด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดก็
อืม ครับ อืมครับ
เรียกว่าเป็น พระกรุณาธิคุณที่ใส่เกล้าใส่หม่อมอย่างเต็มที่นะครับทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่ราบสูงเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ของ คนที่อยู่ในพื้นที่สูงนะ
ครับ
มีประโยชน์แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย ก็สำนึก
ครับ
พระกรุณาธิคุณอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับผม
ซึ่งทางกรมทรัพยากรน้ำก็รับใส่เกล้าใส่กระหม่อมมาก็ทุกปีนะครับเราก็จะไปตรวจโครงการแล้วก็มีโครงการอะไรต่างๆที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทางกรมทรัพยากรน้ำก็ดำเนินการทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อสนองพระราชดำริของพระองค์ท่านทุกพระองค์ครับ
ครับ ครับผมและวันนี้นะครับทางรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนะครับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับกับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับท่าน